สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็พบกับบ่าวชาวดงดึกดำบรรพ์กันอีกแล้วนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเพื่อนๆ ผมมีวิธีการใหม่ๆ ที่จะเพิ่มผลผลิตน้ำยางของเราให้ออกเพิ่มขึ้นเป็น 2-3 เท่าตัวเลยนะครับเพื่อนๆ เป็นวิธีง่ายๆ แต่ก็บางส่วนก็อาจจะไม่เหมาะนะครับ แต่สำหรับใครที่มีพื้นที่ลักษณะคล้ายๆกับที่ดินของผมนะครับ หรือว่าสวนของผมนี้ ให้ทำตามวิธีนี้ได้เลยนะครับ เพราะว่าจะได้น้ำยางเพิ่มขึ้นเยอะมากเลยนะครับ มีดเดียวนี้เกือบเต็มถ้วยเลยนะครับเพื่อนๆ เราเอาน้ำจากลำห้วยเลยครับ เอาไปใช้แบบฟรีๆเลยนะครับ ตามผมมาเลยครับ เดี๋ยวเราจะใช้วิธีการวางท่อสายยางนี้นะครับ วางไปข้างๆลำห้วยนี่ครับให้ตลอดลำห้วยเลยครับ พาไปจนถึงที่บ้าน ที่เราจะใช้ เราดึงสายยาง เสร็จแล้วเราก็มาต่อครับกับของเดิมนี่นะครับ ใส่เข้าไปเลยครับ นี่ครับ ใส่เข้าไปให้แน่นครับ เสร็จแล้วเอาสายยางครับ มัดไว้จะบ้าง เพื่อกันมันหลุดนะครับ สายยางในรถยนต์นี่แหละครับไอ้รถมอเตอร์ไซค์ครับ ไม่ใช่รถยนต์ มัดพันๆไว้ ข้างบนนี้เราจะใช้ท่อใหญ่หน่อยนะครับ เพื่อความแรงของน้ำ แล้วก็ข้างล่างก็ใช้ท่อเล็ก มันจะทำให้เกิดแรงดันของน้ำมากนะครับ ตรงนี้โบกปูนไว้เพื่อความแข็งแรงนะครับ นี่ครับต้นน้ำ ต่อจากตรงนู้นเลยนะครับ น้ำไหลจากนี้แล้วก็ต่อไปเลย นี่ครับหัวบัว ที่เราต่อจากต้นน้ำขึ้นมานะครับ นี่ครับเราใช้อวนหุ้มไว้นะครับ 2-3 ชั้น เพื่อกรอง ลูกหินหรือว่าสิ่งสกปรกอื่นๆใบไม้พวกอะไรต่างๆนะครับ เราเอาไว้กรอง อย่าให้เข้าไปในท่อนะครับ นี่ครับ เราต่อมาสักระยะหนึ่งนะครับ แล้วก็เรามาทำวาล์วน้ำไว้ตรงนี้ เพื่อไว้ระบายน้ำนะครับ เวลาฝนตกลงมาน้ำเยอะน้ำขุ่นเราก็มาเปิดวาล์วตรงนี้นะครับ มาเปิดวาล์วตรงนี้ พอเปิดวาล์วตรงนี้น้ำก็จะไหลออก เพื่อระบายน้ำขุ่นออกแล้วก็เป็นการเพิ่มแรงดันให้น้ำ ด้วยนะครับ ตรงนี้ เพื่อทำให้ฟองอากาศมันก็ไล่ออกทางนี้ได้เหมือนกัน แล้วเราก็จะปิด แล้วเราก็จะเอาสายยางที่คลี่ออกมาเมื่อกี้นะครับ ไปต่อกับสายยางที่มาจากลำห้วยนะครับดูน้ำสิครับ น้ำใสแจ๋วเลยนะครับ ต่อกันเข้าไป เลยนะครับ ในท่อสายยางนี้นะครับ ก็ต้องคำนึงด้วยนะครับว่า น้ำของเรามีความแรงมากน้อยแค่ไหน ถ้าหากน้ำของเรามีความแรงเยอะเราก็เจาะรูถี่ๆได้นะครับแล้วก็เจาะหลายๆรู แต่ถ้าน้ำของเรามีความแรงไม่พอนะครับ ก็ต้อง มีการเปิดปิดใช้วาล์วน้ำด้วยก็ได้นะครับ แต่สำหรับของผมนี้ผมใช้ท่อ ไม่โตมากนะครับ ตอนต้นสายนี้ใช้ท่อประมาณ2 นิ้วนะครับแล้วก็ค่อยลดมานิ้วหนึ่ง แล้วก็ระหว่างแถวนี้ก็ใช้สาย 6 ขุนนะครับขนาดนี้ ก็ได้อยู่หลายแถวด้วยนะครับ เราก็ปล่อยให้น้ำไหลอยู่แบบนี้นะครับ ตลอด 24 ชั่วโมงเลยก็ได้ แล้วก็การวางสายน้ำหรือว่าท่อสายยางของเรานี้ จะวางเข้ากลางระหว่างแถวเลยนะครับ เพื่อนๆ ไม่วางตรงแถว ก็จะช่วยย่นค่าใช้จ่ายในการซื้อท่อ PVC นี้ไปด้วยนะครับ เราไม่ต้องวางทุกแถว 2แถวก็ใช้1เส้น 4แถวก็ใช้2เส้นนะครับ เพราะว่าจะได้ลดค่าใช้จ่ายด้วย แล้วก็การทำแบบนี้ก็จะทำให้น้ำยางออกมากยิ่งขึ้นนะครับ และเวลาเราใส่ปุ๋ยนะครับ เพื่อนๆ เราก็สามารถใส่ได้ตลอดเลยครับ 10 วัน 15 วันเราใส่สักครั้งก็ได้นะครับ ปุ๋ย หรือว่าถ้าขี้เกียจหน่อยก็เดือนละครั้งก็ดีนะครับสำหรับการใส่ปุ๋ยเราก็หว่านลงไปโรยลงไปบนหน้าดินนี่แหละครับ ก็เพราะว่าเรามีระบบน้ำอยู่แล้ว แต่ถ้าสวนไหนไม่ได้มีการวางระบบน้ำแบบนี้นะครับ ก็ต้องอาศัยน้ำจากธรรมชาติก็ต้องใส่ปุ๋ยก็ต้องใส่หลังฝนตกนะครับ หลังฝนตกดินยังชื้นอยู่ใหม่ ๆ ก็ใส่ได้เลย แต่ต้องอาศัยช่วงจังหวะด้วยนะครับ ถ้าใส่ลงไปแล้วฝนตกหนัก น้ำก็พัดพาเอาปุ๋ยที่เราใส่ลงไปในห้วยแม่น้ำลำคลองหมดนะครับ และการใส่ปุ๋ยเราก็เน้นใส่น้อยๆนะครับ แต่ว่าใส่ให้บ่อยๆ ครั้ง ก็จะทำให้น้ำยางของเราออกดีนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆ ลองนำวิธีที่ผมทำมาให้ดูนี้ ลองนำไปใช้ดูนะครับเพื่อนๆ แล้วเพื่อนๆจะเห็นถึงความแตกต่างว่าผลผลิตน้ำยางของเราจะได้เยอะขึ้นจริงเลยนะครับสำหรับวันนี้หากใครมีข้อคิดเห็นประการใดก็พูดคุยติชม หรือว่าคอมเมนต์กันมาได้นะครับ อย่าลืมนะครับ หากเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ก็ช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์ และก็กด Subscribe ให้กับบ่าวชาวดงดึกดำบรรพ์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปก่อน สวัสดีครับ